ข้อที่ 17 ครับ Mock Test MWIT KVIS ข้อนี้เป็น MWIT ครับ พื้นที่ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีมาตราส่วน 1 ต่อ 20,000 แล้วก็พื้นที่เท่ากับ 3 ตารางเซนติเมตร ไอ้ตัวแรกเนี่ย <coughs> เขาให้มาตราส่วนมา แล้วก็ให้พื้นที่ขนาดย่อมา ก็เวลาเราพูดถึงพวกมาตราส่วนอย่างเงี้ยครับ ก็คือย่อต่อจริง ย่อก็คือ <coughs> อันนี้มาตราส่วน 1 ต่อ 20,000 ย่อก็คือที่ได้มาคือ 3 เราก็จะหารด้วยจริง 1 ส่วน 20,000 ตบขึ้นไปคูณ ก็เป็น 3 คูณกับ 20,000 เท่ากับ 60,000 ครับ อันนี้พื้นที่จริง 60,000 ตารางเซนติเมตร คราวนี้พอเรารู้มาตราส่วน เรารู้พื้นที่จริงแล้วครับ ต่อไปเขาบอกว่าถ้าหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยมีมาตราส่วนแบบนี้มันจะมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็เข้าสู่เดิม แล้วเราก็เข้าใหม่ครับ อีกรอบหนึ่ง ย่อต่อจริงเช่นเดิม เขาเปลี่ยนมาตราส่วนให้เราใหม่เป็น 1 ต่อ 5,000 1 ต่อ 5,000 เรารู้แล้วครับ ย่อเขาสนใจที่จะหา จริงจริงเราได้มาแล้วคือ 60,000 อันนี้ก็เป็น 1 ส่วนด้วย 5,000 ย่อเราก็จะออกมาเป็น 60,000 หารด้วย 5,000 ตัดกันครับ เหลือ 12 ดังนั้นข้อนี้คำตอบเราก็คือ 12 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆ แต่ว่าบางที MWIT เนี่ยเขาออกพื้นฐานอย่างนี้แหละครับนะออกพื้นฐานแบบง่ายๆก็มี บางข้ออาจจะยากครับ บางข้อก็ง่ายไปเลยก็มี ไปกันต่อข้อต่อไปครับ